โอเคครับผมแล้ววันนี้เราก็มาลงอีเวนต์ตั๋วกับคนดูแล้วกันนะ ถือว่า ทำให้ดูแล้วกันนะ ไม่ค่อยได้ทำคลิปลงเท่าไหร่ก็เดี๋ยววันนี้จะมาทำให้ทุกคนได้ดูกันแล้วกันนะครับ ลงอีเวนต์ตั๋วกับคนดูนะฮะ นะดูซิว่าเราจะได้ไหมฮะ นะพี่ไม่อ่านผมเลยอ่านอยู่ครับ น้องนัททีอ่านไปแล้วนะฮะ นะผมครั้งแรกคมๆนั่นแน่มีการขิงกันด้วยฮะ เนี่ยสวัสดีครับ ใช่ครับผมจะเอาอีกสัก3เกลือที่เหลือตัวดีๆจัดให้ครับผมนะครับ3เกลือน้องก็จะสุ่มฟรีอีก1รอบนะครับน้องนะฮะ นะโปรโมชั่น5แถม1ฮะ นะครับเข้าไม่ทันไม่เป็นไรครับ สามารถเล่นกับเพื่อนในเซิร์ฟวีได้ หรือไม่กับเล่นกับมหาเทพแบงค์แบงค์ในตาหน้าได้นะผมเดี๋ยวรอสักครู่ละกันนะครับ นะ เข้าเซิร์ฟพี่ของพี่ยังไงครับเซิร์ฟพี่ของพี่อยู่ใน YouTube ครับนะฮะเซิร์ฟพี่อยู่ใน YouTube ครับผมจำผมได้ไหมครับจำได้ครับ ถ้ามาทุกวันพี่จะจำได้นะฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับ ใช่ผมอ่านไปตั้งนานแล้วนะฮะ ยิงปืนออกมาจะปิ้วปิ้วปิ้วยิงปืนออกมาจะปิ้วปิ้วปิ้วนะฮะ เอาทำไมเหลือ3คนนะคนดูตอนแรกมันต้อง4คนไม่ใช่หรอเกิดอะไรขึ้นครับคน นะอ๋อกระโดดลงมาแล้วฉันกระโดดลงมาแล้วนะ มาดูซิว่า มันจะได้อะไรนะคนดู มันจะได้อะไรนะคนดูเดี๋ยวมาดูซิว่ารอบนี้เราจะลงอะไรกันเอางี้ก่อนเรามาลงอะไรกัน เอาอะไรทุกคนบอกอยากได้โกอยากได้เพชรนะโอเคงั้นเราจะเลือกโกกับเพชรละกันนะมาดูซิว่าจะได้อะไรนะฮะ ตัวละครก็เกลือเหลือเกินเนาะตู้วายเนาะ นะฮะ สุ่มฟรี2รอบไม่ใช่เหรอครับใช่ใช่ใช่น้องท็อปเมื่อกี้พี่สุ่มให้แล้วนะครับ1รอบน้องได้ตัวบล็อกครับเมื่อกี้น้องท็อป มาน้องท็อปเมื่อกี้น้องตัวท็อปได้บล็อกนะครับผม ใช่ใช่พี่ย่อยไปให้แล้วนะครับ1รอบนะครับ ขอมาละนะครับไปกดไลค์ใน YouTube นะครับ200ไลค์นะครับใน YouTube นะ มาแล้วครับไม่ได้ดูไลฟ์พี่นานเลยขอบคุณมากครับคนดูขอบคุณครับ stream ไม่ขึ้น feed บอกแจ้งโอ้โห YouTube ขึ้น feed แล้วก็คนดูไม่กดติดตามผมน้องก็ไม่กดติดตามพี่น้องก็นี่ดิ นะฮะใช่ใช่ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยตัวอะไรอ่ะโอ้ โคตรเท่ครับน้องๆ พี่ครับยังไม่ได้ของครับของอะไรหรอครับน้องชาย YouTube ชื่ออะไรครับมหาเทพแบงค์แบงค์ครับคนดูไปดูได้นะครับผมประมาณ 1 ทุ่มครึ่งนะครับ 1 ทุ่มครึ่งเราจะ restream ใน TikTok อีกสักรอบหนึ่งนะฮะ มันไม่ขึ้นเลยกดติดตามนานแล้วอัปเดตหรือยังต้องอัปเดตด้วยนะฮะถ้าไม่อัปเดตนี่พลาดนะบอกเลย นะฮะ พี่ครับอ๋อยังไม่ได้ของโอเคนะผมแบบพี่ดูก่อนน้องได้อะไรนะ น้องได้มาละเนาะโอเคอย่าลืมมารับด้วยแล้วกันนะอย่าลืมมารับตาหน้านะมารับตาหน้านะครับผมมารับตาหน้านะครับ อ้าวขอบคุณครับผมว้าขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับผมที่ลงช่องปู่ใช่ไหมขอบคุณมากครับผม มาแล้วครับกดไลค์แล้วเยี่ยมไปเลยครับช่อง YouTube ชื่อว่ามหาเทพแบงแบงครับ YouTube ชื่อว่ามหาเทพแบงแบงเหมือนใน TikTok เลยครับชื่อเหมือนกันเลยไลฟ์สด2ช่องทางครับสามารถติดตามแฟนเพจได้นะครับไปเลยนะฮะมา ทุกคนมาเราจะเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมจะสุ่มให้แล้วนะครับตาหน้าลงไข่ครับตาหน้าลงไข่ครับมาทุกคน เดี๋ยวสุ่มให้เลยแล้วครับผมมีซาโบนะครับรอบนี้นะครับน้องท็อปต้องการแค่3เกลือเท่านั้นจะสุ่มฟรีนะฮะ กล่องที่1สำหรับน้องท็อปนะฮะกล่องที่1สำหรับน้องท็อปจะได้อะไรครับจะได้ซาโบหรือไม่ฮะ อ้าวนะครับกล่องที่1นะฮะได้เกลือนะฮะกล่องที่1ได้เกลือนะฮะ มันมีโฆษณาด้วยนะครับระวังนิดหนึ่งนะฮะ นะสวัสดีครับผมกล่องที่2ครับผม นะสวัสดีครับสวัสดีครับ กล่องที่2ได้โทชิโร่ครับผมไม่ใช่โทชิโร่โทโดน้ำแข็งผู้ผิดโทโดน้ำแข็งครับผม แล้วกล่องที่2ได้โทโดน้ำแข็งไปแล้วนะฮะ นะโทโดน้ำแข็งออกไปแล้วนะครับ1ตัวนะครับน้องชายโทโดน้ำแข็งออกไปแล้วนะครับ1ตัวโอ้โหอะไรครับเนี่ยนะครับแต่อัพตัวละครก่อนนะฮะแป๊บหนึ่งนะฮะ แล้วโทโดน้ำแข็งพี่ไม่เอาออกไว้นะโทโดน้ำแข็งมี2ตัวนะสามารถสุ่มได้อีก1ครั้งนะใครที่ได้ถ้าสมมติน้องท็อปได้อีก1ครั้งน้องจะได้นะ ขอ1ตัวได้ไหมครับที่ไม่ใช่หัวส้มสามารถสุ่มกล่องได้เลยครับน้องชาย นะผมตึงๆนะตึงๆนะผมถ้าสุ่มได้อีกผมให้อีกนะจัดให้เลยครับมา ตอนแรกผมตกใจนึกว่าเป็นโทชิโร่แล้วนะฮะโอ้โหราคาเกือบ250วอลนะฮะโอ้ตกใจแล้วนะฮะแป๊บหนึ่งนะฮะตัวละครก็ต้องอัพนะฮะ กล่องที่3เกลือนะฮะผม สุ่มฟรี2รอบเหรอครับไม่มีครับไม่มีสุ่มฟรี2รอบครับ ผมต้องไปล้างหน้าเลยทุกคนฝุ่นมันเกาะ สวัสดีครับสวัสดีครับกล่องที่4ครับเกลือครับกล่องที่5ครับ แป๊บนึงนะครับผม สวัสดีครับพี่ครับ ผมอยากเข้าวงล้อต้องทำยังไงครับต้องโดวอครับ กล่องที่5เกลือครับน้องชาย กล่องที่6ครับ มาเลยครับผม กล่องที่6นะครับกล่องที่6นะ อ้าวนะครับผมได้ซาโบไปแล้ว ได้ซาโบไปแล้วครับคนดู เอาแล้วครับผมน้องท็อปแล้ววันนี้น้องท็อปเข้ามาถึงฮะได้โทชิอ่ะได้โทนะโทโดน้ำแข็งฮะซาโบฮะมาดาระฮะโอ้โหโคตรคุ้มนะฮะผมบอกแล้ววันนี้น้องท็อปต้องมาถึงฮะ ผมบอกแล้ว วันของน้องท็อปนะฮะเอ้ยวันนี้วันของน้องท็อปแล้วอย่าลืมนะน้องบอกว่าอะไรถ้าน้องได้ซาโบน้องจะโดวอพี่อีก10กล่องนะอ้าว โดนขโมยของแล้วโดนขโมยของแล้วครับผมขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะปิดโฆษณาแป๊บหนึ่งนะฮะโฆษณามาอีกแล้วครับผมบอกแล้วว่าของตึงๆแจกกันตึงๆ50วอได้ซาโบอะครับผมเกินไปมุ้ยนะผมมีที่ไหนเนี่ยคนดูมีที่ไหน <laughs> นะผมมานะผมมาต่อเลยครับผมโฆษณาแม่งขึ้นบ่อยมากจนน่ารำคาญแล้วครับผมตอนนี้นะฮะ นะมันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะฮะ ต่อไปนะฮะต่อไปนะฮะผมต่อไปเดี๋ยวพี่จะย่อยเกลือให้กับน้องท็อป1ตัวนะฮะต่อไปพี่จะย่อยเกลือให้กับน้องท็อป1ตัวนะฮะ นะผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม แป๊บนึงนะครับผมแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ นะอีกตัวหนึ่งถ้าน้องได้โทโดหรือมาละหรือตัวอะไรก็ได้ถือว่ากำไรมากๆเลยรอบนี้นะฮะจัดให้ฮะ ตัวอะไรก็ได้ครับอ่ะเนี่ยผมบอกเลยเมื่อวานนี้น้องท็อปอย่างเกลือนะสุ่มไปทั้งหมด20กล่องเกลือทั้งนั้นเลยแต่วันนี้น้องท็อปสุ่มไปแค่10กล่องวันนี้น้องก็มาและน้องได้เกอีกครับผมโอ้โหแม่งวันของอะไรวันนี้อ่ะนี่มันวันอะไรกันครับคนดู นะฮะได้เกอีกด้วยนะฮะผม นะผมได้เกอีกด้วยโอ้โห กล่องเกลือ10เกลือ10เกลือแลกอีก1กล่องได้เกอีกแล้วผมไม่เอาเกออกด้วยและผมไม่เอาเกออกด้วยผมเอาเกลงตู้อีกผมเอาเกลงตู้อีกนะคนดูโอเคครับตอนนี้นะฮะอย่าลืมมาสุ่มกันเยอะๆนะผมบอกเลยวันนี้แม่งแจกกระหน่ำเลยวันนี้ซาโบออกโทโดออกเกออกน้องท็อปอย่างคุ้มนะครับน้องชายสุ่มไปแค่100วอนะฮะสุ่มไปแค่100วอแถมกล่องสุ่มอีก3กล่องนะฮะ โอ้โห4กล่องแถมกล่องแถมฟรีอีก4กล่อง นะฮะโอ้โหเกินเบอร์โอ้น้องท็อปเกินเบอร์แล้วไม่ใช่มนุษย์แล้วน้องท็อปโอ้ อะไรครับกล่องละ10วอครับผมกล่องละ10วออ้าวโห โอเคนะต่อไปเป็นน้องเลียวนะฮะน้องเลียวอย่าเพิ่งน้อยใจไปนะฮะน้องเลียวอย่าเพิ่งน้อยใจไปฮะเกยังอยู่โทโดยังอยู่หลายตัวยังอยู่อยู่ฮะ มาสุ่มให้กับน้องเลียวกันฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับ อ้าวอ้าวน้องเลียวน้องเลียวได้โทโดน้องเลียวได้โทโดน้องเลียวได้โทโดน้ำแข็งครับผมเอาไปเลยครับผมโทโดน้ำแข็ง80วอ80วอครับคนดูอ้าวเฮ้ยวันนี้วันแจกหรือไงครับเนี่ยวันนี้วันแจกหรือไงแล้วอย่าลืมที่สัญญาไว้และอย่าลืมที่สัญญาไว้อย่าลืมให้ผมด้วยละกันที่สัญญาไว้นะฮะ โอเคครับผมเอาไปเลยครับน้องชายสำหรับโทโดนะฮะนะผมแป๊บหนึ่งฮะพี่ขออนุญาตปิดโฆษณาก่อนนะโฆษณาขึ้นอีกแล้วนะผมอ่ะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งฮะ อ่ะโทโดออกแล้วนะผมนะผมรีบๆนะตอนนี้กล่องบั๊กนะทุกคน <laughs> นะฮะต้องมีนะต้องมีครับผมบอกแล้วต้องรีบสุ่มนะผมไม่สุ่มไม่ได้แล้วตอนนี้กล่องบั๊กฮะกล่องที่สองครับผม อ่ะแป๊บหนึ่งนะฮะ ได้หัวส้มนะครับ น้องเรียนได้หัวส้มนะครับกล่องที่สามครับ เล่นกับพี่ได้ทางไหนครับในยูทูบเลยครับพิมพ์ว่ามหาเทพแบงค์แบงค์เลยครับ พิมพ์ว่ามหาเทพแบงค์แบงค์เลยครับคนดู อ่ะได้เกลือนะครับกล่องที่สี่ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ผมเติมมาแล้วจัดมาน้องท็อปจัดมานะมาเป็นคนแรกของรอบที่สี่แล้วผู้กล้าโลครับผมโอ้โหแค่นี้ก็คุ้มแล้วแค่นี้ก็คุ้มแล้วครับคนดูโอ้โหได้โทโดได้หัวส้มได้ผู้กล้าเฮ้ยตู้บั๊กปะวะเนี่ย จะเล่นกล่องต้องทำยังไงครับต้องโดวอครับต้องโดวอครับ10วอเท่ากับ1กล่องครับน้องชาย10วอเท่ากับ1กล่องตอนนี้กล่องมีโปรโมชั่นนะกล่องมีโปรโมชั่น5กล่องแถม1ฮะแถมเกลือให้อีก10เกลือแลกฟรีอีกมากล่องสุดท้ายของน้องเลียวฮะ จัดให้ฮะสวัสดีครับผม
10 กล่องเน้นเน้น
10กล่องเน้นๆจัดให้น้องท็อปเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งน้องท็อปรอบที่4นะน้องชาย นะผมน้องท็อปนะฮะ นะผม10กล่องบวก2นะ
สัญญา10 กล่องจุ๊บจุ๊บ
10กล่องจุบๆจัดให้น้องเลียวแม่นเอาแล้วครับกล่องบักกล่องบักกล่องบักน้องบักกล่องบักเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแป๊บหนึ่งนะคนดูเกมก็ต้องเล่นนะฮะอัพตัวละครก่อนนะฮะแป๊บหนึ่งนะคนดูน้องแบ็ครอพี่แป๊บหนึ่งนะน้องแบ็ครอพี่แป๊บหนึ่งนะฮะพี่ขออัพตัวละครก่อนนะฮะเดี๋ยวพี่จะแพ้เอาเด้อนะผมแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งฮะอัพตัวละครก่อนนะฮะ นะเบื่อเหงา <laughs> ใจเย็นนะเพิ่งเหงาสินะทิ้งโพสในยูทูบให้ผมหน่อยครับโพสอะไรครับน้องชายนะผมเข้ามาในยูทูบเลยครับพิมพ์ว่ามหาเทพแบงแบงเลยครับพิมพ์ว่ามหาเทพแบงแบงเลยครับพิมพ์ว่ามหาเทพแบงแบงแล้วก็มาขอเซิร์ฟวีกับมหาเทพแบงแบงนะครับผมบอกว่าพี่ขอเซิร์ฟวีหน่อยครับพี่แบงค์ขอเซิร์ฟวีหน่อยครับ แค่นี้น้องก็ได้เซิร์ฟวีแล้วนะฮะนั่นเองนะฮะ ไปเล่นกับเพื่อนแล้วโอเคครับน้องชายอย่าลืมดูคลิปโปที่พี่ลงให้ดูด้วยนะครับโอเคนะผมอ่ะอัพตัวละครแล้วนะน่าจะเรียบร้อยแล้วไม่น่ามีปัญหาแล้วเอาดูโอเคนะ wave 15นะผม บอกเลยว่าตึงจัดๆนะฮะโอเคต่อไปน้องแบ็คน้องแบ็คอย่าเพิ่งน้อยใจไปยังมีโทยังมีเกอยู่ฮะยังมีโทมีเกอยู่ฮะอ่ะนะผมมานะจัดให้ครับผมจัดให้ครับผมแล้วมีหลายตัวเลยนะครับผมบอกเลยว่าคุ้มจัดๆนะใครไม่มาจัดผมบอกเลยพลาดนะฮะ นะครับผมขอเซิร์ฟวีหน่อยครับอยากเล่นด้วยมาเลยครับน้องชายอ่ะเดี๋ยวเอาทิ้งให้กับคนดูใน YouTube แป๊บหนึ่งนะฮะ นะผมมานะผมมาถ้าพร้อมแล้วอ่านพี่ไม่ตอบตอบแล้วครับตอบแล้วครับปัดขวาคลิกลิงก์เลยครับต้องใส่ชื่อตัวละครด้วยครับต้องโดใช่ครับต้องโดเท่านั้นครับเปิดกล่องนะฮะ เนี่ยครับผม มาผม เซิร์ฟอยู่ใน YouTube เลยครับคนดูใช่ครับน้องชาย มาเดี๋ยวสุ่มให้น้องแบ็คแล้วนะฮะเดี๋ยวจะเสียเวลานะผมสมสายฟรีขอตัวได้ไหมครับ200ไลค์ครบวันนี้ 5,000 ผู้ติดตามแจกตัวเทพอีกหนึ่งตัวครับแจกตัวเทพอีกหนึ่งตัวนะฮะ นะครับมาครับผมมาครับคนดูให้กับน้องแบ็คกันหน่อยมาลุ้นให้กับน้องแบ็คกันหน่อยครับทุกคนมาลุ้นให้กับน้องแบ็คกันหน่อยเล็กก็ น้องแบ็คเกลือนะครับกล่องแรกน้องแบ็คเกลือนะฮะใจเย็นครับน้องแบ็คเรามีทั้งหมด6กล่องนะครับน้องแบ็คเรามีทั้งหมด6กล่องนะ เอาละครับผมพี่มีเกมไหมครับมีครับมีครับพี่ครับ1กล่องครับตัววอลเลยครับ นะ เอาครับผม น้องแบ็คได้เกไปแล้วนะฮะ นะผมน้องแบ็คได้เกไปแล้วนะฮะ น้องแบ็คผมบอกแล้วตอนนี้ตู้มันบั๊กเฮ้ย ตู้บั๊กคนดู เกออกไปแล้วนะครับผมอ้าวนะครับผมตอนนี้เกหมดตู้แล้วหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวดูสักครู่นะอ้าวได้เกไปแล้วนะผมแป๊บหนึ่งนะฮะอ่ะแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ อ่ะแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวพี่เอาเกไปให้ฮะอย่างตึงตอนนี้5กล่องตอนนี้เกแม่งขึ้นไป70-80 วอแล้ว กล่องบั๊กไว้วันนี้กล่องบั๊ก นะครับผม ไม่ต้องกลัวน้องท็อปเดี๋ยวพี่หาเกมมาให้อีกพี่มีเยอะไม่ต้องกลัวพี่เข้าเซิร์ฟวีก่อนตอนเนี้ยพี่เข้าเซิร์ฟวีก่อนแต่จะแจกตัวก่อนไม่ได้สุ่มแล้วตอนนี้นะพี่ครับผมวอไป10วอแล้วต้องบอกชื่อตัวละครในเกมนะไม่บอกพี่ไม่สามารถสุ่มให้ได้นะพี่กันเกียนนะฮะ นะ
ดีครับพี่ชาย